ครับ สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆนะครับ พบกับรายการดีๆ มีสาระความรู้ทางวิชาการด้านคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับนักเรียนในชั้นม สาม นะครับ เทอมที่หนึ่งนะครับ ในบทที่สี่ครับคือ P สี่ ตอนที่หก เรื่องโจทย์ปัญหาในแบบฝึกหัด สี่จุดสาม นะครับ พบกับกับผมคุณครูกิตติเชษฐ์ บุญสนิทคนเดิมนะครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญติดตามรับฟังรับชมได้เลยนะครับ ครับ ยังอยู่ในหัวข้อ สี่จุดสาม นะครับ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นโจทย์ปัญหาที่อยู่ในแบบฝึกหัด สี่จุดสาม นะครับ ซึ่งคราวที่แล้วก็ได้กล่าวไปเป็นบางข้อแล้วนะครับ ก็มาพบข้อต่อไปกันเลยนะครับ ครับ เรามาต่อกันข้อที่ห้านะครับ จากที่ผ่านมาแล้ว สี่ ข้อนะครับ ในข้อที่ห้านะครับ น้ำตาลต้องการวัดระยะจากจุด A และจุด B ซึ่งอยู่คนละข้างของลำธารนะครับ ที่ไหลผ่านออบหลวงน้ำตาลเดินไปที่จุด C ซึ่งอยู่ห่างจากจุด A สิบ เมตร แล้วใช้เครื่องเล็งมุมหาขนาดของมุม A และมุม C หลังจากนั้นน้ำตาลก็สร้างสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ โดยให้สามเหลี่ยม ดี อี เอฟ คล้ายกับสามเหลี่ยม เอ บี ซี วัดความยาวของ ดี อี และ ดี เอฟ ได้ สิบเก้าจุดสอง และ สิบ เซนติเมตรตามลำดับนะครับ อยากทราบว่าน้ำตาลหาความยาวของ เอ บี ได้กี่เมตร ครับจากโจทย์ตรงนี้เราก็ไปพิจารณาในรูปภาพกันเลยนะครับ ครับ จากโจทย์นะครับเราก็จะมีสามเหลี่ยมนะครับ เอ บี ซี ตามที่วัดได้นะครับ คือระยะ เอ ซี นั้นเขาวัดได้ สิบ เมตรนะครับ แล้วอยากจะหาความยาวของ เอ บี นะครับ โดยเขากำหนดให้สามเหลี่ยม ดี อี เอฟ นี่สร้างขึ้นมานะครับ แล้วไปเล็งที่มุมจะพบว่าสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ นี้มีด้าน ดี อี ยาว สิบเก้าจุดสอง เซนติเมตร หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรนั่นเองนะครับ อ่าและก็ด้าน ดี อี นี้ยาว สิบ เซนติเมตรนะครับ จะพบว่าสามเหลี่ยมที่สร้างขึ้นนี้มีหน่วยเป็นเซนติเมตร แต่ระยะทางจริงเป็นเมตร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปรับความยาวเซนให้เป็นเมตรนะครับ เพราะเขาต้องการหาด้าน เอ บี ซึ่งมีหน่วยเป็นเมตรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเอาไปคำนวณต้องมาแปลงหน่วยเซนให้เป็นเมตรก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่คลาดเคลื่อนนะครับ ครับเรามาพิจารณาจากสามเหลี่ยมรูปใหญ่ ดี อี เอฟ นะครับ ก็จะคล้ายกับสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ รูปเล็กคือ ดี เอฟ นะครับ สามเหลี่ยม ดี เอฟ รูปใหญ่ก็คือสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ เราก็จะพบว่าด้าน เอ ซี ก็จะสมในกันกับด้าน ดี เอฟ นะครับ และก็ด้าน ดี อี ก็จะสมในกันกับด้าน เอ บี นั่นเองนะครับ ชัดเจนนะครับ จากแผนภาพแล้วก็วัดวัตถุนะครับ ดี อี เอฟ ที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ ดูก่อนเลยนะครับ เมื่อสามเหลี่ยมสองรูปมีอัตราส่วนที่โทษนะเมื่อสามเหลี่ยมสองรูปคล้ายกันนะครับ เราก็จะได้อัตราส่วนของด้านที่สมในกันนั้นเท่ากันนะครับ ดูด้าน เอ บี นะครับ ด้าน เอ บี ก็จะสมในกันกับด้าน ดี อี เพราะฉะนั้นก็เอานำ เอ บี หารด้วย สิบเก้าจุดสอง เซนติเมตรนะครับ เราก็ปรับเป็นเมตรก็เอาร้อยหารก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสอง เมตรนั่นเอง ชัดเจนนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ สิบเก้าจุดสอง เซนติเมตรทำเป็นเมตรได้อย่างไรครับ ก็เอา หนึ่งร้อย มาหาร หนึ่งร้อย มาหารก็เพิ่มทศนิยมอีก สอง ตำแหน่งก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสอง นะครับ จากเดิม หนึ่ง ตำแหน่งก็จะเป็น สาม ตำแหน่ง คราวนี้เราก็ไปดูอีกด้านหนึ่งครับที่มีตัวเลขกำกับคือด้าน เอ ซี กับ ดี เอฟ ครับ เป็นอัตราส่วนด้านที่สมในกัน เพราะฉะนั้น เอ บี อยู่ด้านรูปใหญ่ใช่ไหมครับ เราก็เอานำสิบ เมตรขึ้นก่อนนะครับ สิบ เมตรก็จะหารด้วย สิบ เซน แต่ต้องแปลงเซนก่อนครับ สิบ เซนติเมตร แปลงเป็นเมตรก็เอา หนึ่งร้อย ไปหารนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ได้ สิบ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ อย่างนี้นะครับ ก็จะได้หน่วยเดียวกันแล้ว ชัดเจนนะครับ ตรงนี้ยังไม่ตัดศูนย์นะครับ เพื่อที่จะได้มองง่ายๆว่า อ๋อ มันหารได้ หนึ่งร้อย นั่นก็เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง แต่ตอนนี้เราจะตัดก็ได้นะครับ ทีนี้ ถ้าเราตัดศูนย์ออกก็จะมองเห็นเป็นหนึ่งตำแหน่งนะครับ เพื่อความเข้าใจก็คงที่ไว้สองจุดอย่างนี้ก็แล้วกันนะจะได้เข้าใจนะครับ ดูฝั่งขวามือครับ สิบ ส่วนด้วย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ตัวหารมี สอง ตำแหน่งก็คูณด้วย หนึ่งร้อย ทั้งเศษและส่วนใช่ไหมครับ อ่าโทษนะครับ ถูกต้องแล้วครับ คูณด้วย หนึ่งร้อย ทั้งเศษและส่วน ปรากฏว่าไอ้เจ้าตัวส่วน หนึ่งร้อย คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มันจะกลายเป็น สิบ ใช่ไหมครับ สิบ ล่างก็จะตัดกับ สิบ บนก็จะเหลือ หนึ่งร้อย ตัวบนนั่นเอง ชัดเจนนะครับ พอได้สมการ เอ บี ส่วนด้วย ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสอง เท่ากับ หนึ่งร้อย เราก็จะเหลือ เอ บี ตัวเดียวโดยนำ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสอง ครับขึ้นไปคูณกัน หนึ่งร้อย ก็จะกำจัดทศนิยมไปอีก สอง ตำแหน่ง มันมี สาม ตำแหน่ง กำจัดไป สอง ตำแหน่งก็จะเหลือกี่ตำแหน่งครับ หนึ่ง ตำแหน่งนั่นเอง ก็จะได้ เอ บี เท่ากับ สิบเก้าจุดสอง เมตร ชัดเจนนะครับ ทำไมได้ สิบเก้าจุดสอง เมตร ก็เพราะว่าเอา ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสอง สาม ตำแหน่งไปคูณกัน หนึ่งร้อย ก็จะสามารถตัดทอนทศนิยมได้ สอง ตำแหน่ง จากเดิมมี สาม ตำแหน่งใช่ไหมครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสอง ก็จะเหลือ หนึ่ง ตำแหน่งได้ เอ บี เท่ากับ สิบเก้าจุดสอง เมตร นั่นเอง สรุปนะครับ เขาก็จะวัดความยาว เอ บี ได้ สิบเก้าจุดสอง เมตรครับ ชัดเจนครับ ครับ มาดูข้อต่อไปเลยนะครับ ในข้อที่ หก นะครับ เรือลำหนึ่งทอดสมออยู่ณจุด P ในทะเล ต้นฝนต้องการทราบเรือจอดอยู่ห่างจากตำแหน่งที่เขายืนอยู่จุด Q เท่าไหร่ ก็คือหา พี คิว นั่นเอง เขาทำดังนี้นะครับ ต้นฝนปักไม้ไว้ที่จุด Q และเดินเลียบชายทะเลไปถึงจุด S โดย คิว เอส ตั้งฉากกับ พี เอ พี คิว และ คิว เอส เท่ากับ สี่สิบสอง เมตร ที่จุด Q ต้นฝนเดินถอยหลังในแนว พี คิว ถึงจุด R ให้จุด P Q R อยู่ในแนวเดียวกัน โดยที่ คิว อาร์ เท่ากับ ห้าสิบ เมตร จากจุด R เขาเดินต่อไปจนถึงจุด T โดย อาร์ ที ตั้งฉากกับ พี อาร์ ณ จุด T เขามองเห็นจุด P S และ T อยู่ในแนวเดียวกัน วัดระยะ อาร์ ที ได้แปด สี่ โทษนะครับ วัดระยะ อาร์ ที ได้ สี่สิบแปด เมตร จากข้อมูลที่มีอยู่นี้ ต้นจะหาระยะ พี คิว ได้เท่าไหร่ ก็คือ พี คิว ที่เขาเขาถามในวรรคต้นในบรรทัดที่สองนั่นเองเดียวกันนะครับ จากโจทย์ตรงนี้เราก็จะนำไปลง ข้อมูลนะ ลงข้อมูลในแผนภาพนั่นเอง ลองไปดูเลยนะครับ ครับ ก็จะมีเรือนะครับจอดอยู่กลางทะเลที่จุด P ใช่ไหมครับทอดสมออยู่นะครับ จากนั้นก็วัดระยะ พี คิว ใช่ไหมครับ ก็มี พี เอส ใช่ไหมครับ ตั้งฉากกับ พี คิว โดยที่ คิว เอส ก็กำหนดมาให้ สี่สิบสอง อย่างนี้นะครับ จากนั้นเขาก็เดิน ถอยออกจากจุด Q นะครับในแนว พี คิว อาร์ ใช่ไหมครับ ลักษณะนี้ให้ P ให้ให้ อาร์ คิว นั้นห่าง ห้าสิบ เมตร ใช่ไหมครับโดยที่ อาร์ ที นั้นตั้งฉากกับ พี อาร์ นะครับ อาร์ ที ตั้งฉากกับ พี อาร์ หรือ อาร์ คิว นั่นเองนะครับ โดยที่ อาร์ ที ห่างกัน สี่สิบแปด เมตรนะครับ นี่คือข้อมูลที่ได้จากโจทย์นะครับ แล้ว พี เอส ที อยู่ในแนวระดับเดียวกันนั่นเอง ชัดเจนไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูป เวลาเราวิเคราะห์โจทย์นะครับ เราต้องมองให้เห็นรูปสามเหลี่ยมสองรูป จากโจทย์เขาต้องการหาระยะห่าง พี คิว นั่นเอง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะพิจารณาจากรูปภาพนะครับ คราวนี้จะได้สามเหลี่ยม พี คิว เอส ครับ คือรูปเล็ก คล้ายกับสามเหลี่ยมรูปใหญ่ครับ พี อาร์ ที เห็นไหมครับ ที่ยืดขึ้นมานะครับ ก็จะใหญ่นะฮะ รูปที่ยาวกว่าเรียกว่ารูปใหญ่ก็แล้วกันนะครับ สิ่งที่เห็นตัวแรกก็คือมุม เก้าสิบ ใช่ไหมครับ มุม Q กับมุม R เพราะฉะนั้นมีมุม พี คิว เอส ครับ สามเหลี่ยม รูปเล็ก พี คิว เอส ใช่ไหมครับ ก็จะมีมุม Q คือ P มุม พี คิว เอส เท่ากับมุมอะไรครับ มุม พี อาร์ ที นั่นเองเป็น เก้าสิบ องศา อย่างนี้เป็นมุมแรกที่เราเห็นนะครับ ทีนี้สังเกตดูว่าจุด P นะครับอยู่ทั้งสองรูปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีจุด P เป็นมุมร่วม รูปเล็กครับ รูปเล็กจุด P มีชื่อว่าอะไรครับ ก็มุม คิว พี เอส รูปใหญ่จุด P มีชื่อว่าอะไรครับ ก็ อาร์ พี ที ครับ ตรงนี้เป็นมุมร่วม ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีสองมุมแล้วเท่ากันนะครับ สามเหลี่ยมสองรูป เพราะฉะนั้นมุมที่สามมุมอะไรครับ มุมในรูปเล็ก คือมุมอะไรครับก็มุม S มุมในรูปใหญ่ก็คือมุม T มันก็จะเท่ากันโดยอัตโนมัติหรือโดยปริยายนั่นเองครับมุม S ในรูปเล็กชื่อว่าอะไรครับเต็มๆก็คือมุม พี เอส คิว นั่นเองมุม T ในรูปใหญ่ก็ชื่อว่าอะไรครับมุม พี ที อาร์ นั่นเองชัดเจนนะครับเมื่อได้รูปสามเหลี่ยมสองรูปมีมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่แล้วสามเหลี่ยมที่เราพิจารณา คือสามเหลี่ยม พี คิว เอส คล้ายกันกับสามเหลี่ยม พี อาร์ ที นะครับนี่ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับว่ามันคล้ายกันมุมต่างๆก็เท่ากันอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อัตราส่วนของด้านที่สมในกันครับ เท่ากันครับ ตอนนี้เราต้องการ พี คิว ใช่ไหมครับเราก็ยก พี คิว ขึ้นมาก่อนในรูปเล็กเห็นไหมครับ ทีนี้ก็จะส่วนด้วยรูปใหญ่รูปไหนครับที่สมในกับ พี คิว ครับในรูปใหญ่ก็ พี อาร์ ไงครับใช่ไหมครับ พี อาร์ ก็นำ พี คิว ไปบวกกับห้าสิบเห็นใช่ไหมครับ พี คิว บวกกับห้าสิบก็ได้ พี อาร์ นั่นเองชัดเจนนะครับนี่คืออัตราส่วนที่สมในกันคู่แรกอีกคู่หนึ่งครับที่เห็นไงครับในรูปเล็ก คิว เอส ไงครับก็สมในกับ อาร์ ที ใช่ไหมครับตอนนี้เราเอา พี คิว เป็นรูปเล็กขึ้นก่อนเพราะฉะนั้นเราก็เอาสี่สิบสองขึ้นก่อน สี่สิบแปด จะอยู่ในรูปใหญ่ รูปเล็กหารในรูปใหญ่อย่างนี้ชัดเจนนะครับ ปรากฏว่าสี่สิบสองกับสี่สิบแปดตัดทอนเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้ครับหก เจ็ด สี่สิบสอง หก แปด สี่สิบแปดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่มันเยอะๆเราสามารถตัดทอนเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้นะครับ ทีนี้ก็จะเหลือสมการ พี คิว ส่วนด้วยในวงเล็บ พี คิว บวกห้าสิบเท่ากับเจ็ดส่วนแปดแล้วก็คูณไขว้ครับ นำแปดขึ้นมาคูณกับ พี คิว เห็นไหมครับแปดอยู่ฝั่งขวาขึ้นมาคูณกับ พี คิว ฝั่งซ้ายและจากนั้นนำ พี คิว บวกห้าสิบตัวหารในฝั่งซ้ายในวงเล็บขึ้นไปคูณกับเจ็ดโดยอัตโนมัติเลยนะครับได้ แปด พี คิว นะครับจากนั้นเอาเจ็ดครับคูณเข้าไปในวงเล็บใช่ไหมครับก็ได้ เจ็ด พี คิว คูณกับไอ้บวกกับเจ็ดคูณห้าสิบ ก็ได้เจ็ด ห้า สาม ห้าก็เป็นสามร้อยห้าสิบครับชัดเจนนะครับ ก็จะได้ แปด พี คิว เท่ากับ เจ็ด พี คิว บวกสามร้อยห้าสิบชัดเจนนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ จากบรรทัดบนใช่ไหมครับในแถบสีเขียวบรรทัดแรกก็คือนำแปดขึ้นไปคูณกับ พี คิว ฝั่งซ้ายจากนั้นตัวหาร พี คิว บวกห้าสิบในวงเล็บขึ้นไปคูณกับเจ็ดแล้วเอาเจ็ดคูณเข้าไปเลยนะครับในวงเล็บก็ได้ เจ็ด พี คิว บวกกับสามร้อยห้าสิบอย่างนี้ครับจากนั้นแก้สมการครับ เจ็ด พี คิว ก็นำมาหักล้างออกจาก แปด พี คิว ก็จะเหลือ พี คิว เดียวครับ ก็จะได้สามร้อยห้าสิบ เมตรนั่นเองสรุปแล้วเรือที่จอดทอดสมออยู่ก็จะห่างจากจุด Q ที่เขาต้องการนั้นวัดได้สามร้อยห้าสิบเมตรครับ ครับมาดูโจทย์ในข้อต่อไปครับเป็นข้อที่เจ็ดนะครับปองกูลนะครับสำรวจและจัดทำแผนผังของถนนในหมู่บ้านดังรูปเขามีรูปมาให้ด้วยนะครับโดยที่มีเจ้า บี ซี ส่วนเส้นตรง บี ซี ขนานกับส่วนเส้นตรง เอฟ จี และส่วนเส้นตรง ดี อี หารกับส่วนเส้นตรง เอฟ จี และความยาวที่กำหนดให้ในรูปมีหน่วยเป็นเมตรเรามาดูรูปกันเลยนะครับนี่คือแผนผังที่ปองกูลสำรวจไว้นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยม เอ เอฟ จี โดยมีด้าน บี ซี ครับนี่ฮะด้านแรก บี ซี ขนานกับ เอฟ จี เรียบร้อยแล้วนะครับและอีกมีด้านหนึ่งครับด้าน ดี อี ครับ ดี อี ก็ขนานกับ เอฟ จี เช่นเดียวกันถ้า ดี อี ขนานกับ เอฟ จี แสดงว่า ดี อี ก็ขนานกับ บี ซี ด้วยนั่นเองใช่ไหมล่ะครับทีนี้เขากำหนดความยาวมาให้ตามรูปนะครับ เอ ซี มีความยาวหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับหน่วยเขาบอกว่าเป็นเมตรนะครับแล้วเจ้า เอ บี ก็มีความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ บี ดี มีความยาวหกสิบเมตรและ ดี เอฟ มีความยาวเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับเราก็จะมาหาความยาวใครก่อนเลยครับ จากที่โจทย์กำหนดให้ครับเพิ่มเติมอีกครับมี เอฟ จี อีกครับสองร้อยเมตรนะครับชัดเจนนะครับนี่คือระยะห่างเป็นหน่วยเป็นเมตรนะครับจากข้อมูลที่ได้นี้ปองกูลสามารถหาความยาวของถนนส่วนที่เหลือ มีใครบ้างครับความยาวถนนส่วนที่เหลือก็คือได้แก่ความยาวของ บี ซี นะครับส่วนที่ตรง บี ซี ส่วนที่ตรง ดี อี แล้วก็ ซี อี นะครับ แล้วก็ อี จี นะครับคือความยาวที่เหลือที่ยังไม่ลงตัวเลขนั่นเองได้เป็นเท่าไหร่นะครับชัดเจนนะครับ ครับจากโจทย์นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์กันเลยนะครับที่เขากำหนดมาให้นั้นนะครับจากถนนรอบหมู่บ้านครับ เอ เอฟ จี แล้วก็มี บี ซี ขนาน เอ เอฟ จี และมีด้าน ดี อี ขนานกับอะไรครับ เอ เอฟ จี กำหนดความยาว เอ ซี หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร เอ บี หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร บี ดี หนึ่ง บี ดี หกสิบ เมตร ดี เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร และ เอฟ จี สองร้อย เมตรนะครับเราจะมาหาความยาวด้าน บี ซี กันก่อนเลยนะครับ ปรากฏว่า บี ซี อยู่ในไหนครับอยู่ในสามเหลี่ยม เอ บี ซี นั่นเองเราก็จะไป พิจารณากับสามเหลี่ยม เอ เอฟ จี นั่นเองครับครับพบว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับก็จะคล้ายกับสามเหลี่ยม F โทษนะครับคล้ายกับสามเหลี่ยม เอ เอฟ จี ทำไมคล้ายกันล่ะครับดูครับ ก็มีมุมแรกนะครับเห็นไหมครับมุมแรกก็คือมุม A เป็นมุมร่วมใช่ไหมครับแล้วมุมที่ฐานมันก็จะเท่ากัน ใช่ไหมครับเพราะมันเป็นอะไรครับ บี ซี ขนานกับ เอฟ จี เพราะฉะนั้นสองด้านนี้มุม C ก็เท่ากับมุม G มุม B เท่ากับมุม F โดยอัตโนมัตินั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะไปหาอัตราส่วนด้านที่คล้ายกันเลยนะครับโทษครับอัตราส่วนด้านที่สมในกันใครครับสมในกับ บี ซี ครับ บี ซี ก็สมในกับ เอฟ จี เพราะฉะนั้น บี ซี ก็ส่วน เอฟ จี ก็คือส่วนสองร้อยนั่นเองสรุปแล้วเอาด้านรูปเล็กขึ้นก่อนนะครับ เอ บี ซี หยิบ บี ซี ขึ้นมาก่อนทีนี้ดูรูปเล็กกับรูปใหญ่นะครับด้านไหนครับที่รู้หมด เอ เอฟ ครับรู้หมดรู้หมดรู้ความยาวหมด เอ เอฟ นะครับเพราะฉะนั้นรูปเล็กก็เป็น เอ บี ก็จะได้ เอารูป เล็กคือ เอ บี ซี ขึ้นก่อนนะครับก็คือใครครับ เอ บี หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองใช่ไหมครับส่วนด้วยความยาว เอ เอฟ ครับเท่าไหร่ครับ เอ เอฟ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก หกสิบ เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ บวกอีกหนึ่งร้อยยี่สิบครับเป็นไงครับก็ได้สามร้อยจากนั้นสามร้อยตัดทอนให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำครับเอาศูนย์ตัดศูนย์ก่อนเหลือสิบสองส่วนสามสิบเอาหก ตัดครับหก สอง สิบสอง หก ห้า สามสิบอย่างนี้ชัดเจนนะครับก็แก้สมการหาส่วนที่ตรง บี ซี ครับเอาสองร้อยขึ้นไปคูณกับ เศษสองส่วนห้าครับเอาห้าตัดสองร้อยครับห้า สี่ ยี่สิบเหลือสี่สิบคูณสองได้ ส่วนเส้นตรง บี ซี เท่ากับแปดสิบครับเพราะได้ด้านแรกออกมาแล้วนะครับ บี ซี ยาว แปดสิบ เมตรนั่นเอง ต่อไปไปพิจารณาครับสามเหลี่ยม เอ ดี อี ครับขยับขึ้นมาอีกครับจากรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ขยับมาเป็นสามเหลี่ยม เอ ดี อี ครับไปคล้ายกันกับสามเหลี่ยม F A เอ เอฟ จี ก็ได้ครับ เอฟ เอ จี หรือ เอ เอฟ จี ก็ได้ครับพูดถึงมุมเดียวกันก่อนก็แล้วกันนะครับเมื่อเป็น เอ ดี อี ก็เป็นสามเหลี่ยม เอ เอฟ จี ก็แล้วกันนะครับเห็นไหมครับ อี ดี ก็ขนานกับ จี เอฟ อีกและมีมุมร่วมกันเพราะมุม E กับมุม G ก็เท่ากันมุม D กับมุม F ก็เท่ากันมันก็เลยคล้ายกันอย่างนี้นะครับเมื่อคล้ายกันอย่างนี้เราต้องการหาความยาวของใครครับ ดี อี เราก็นำ ดี อี ส่วนด้วย เอฟ จี ครับเป็นด้านที่สมในกันไงครับเห็นไหมครับลักษณะเดียวกันคือมันขนานกันนั่นเอง ดี อี กับ เอฟ จี เพราะเอา ดี อี หารด้วยสองร้อย ดี อี อยู่ในรูปเล็กนะครับคือสามเหลี่ยม เอ ดี อี ส่วนที่สองร้อยคือสามเหลี่ยม เอ เอฟ จี รูปใหญ่ สรุปนะครับรูปเล็กส่วนที่รูปใหญ่นั่นเองไปดูรูปเล็กนะครับในด้านของ เอ เอฟ นี่คือรูปใหญ่ เอ ดี ก็เป็นรูปเล็กเท่าไหร่ครับรูปเล็ก เอ ดี ก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเองหารด้วยความยาวรูปใหญ่ เอ เอฟ ก็เป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบบวกมาอีก ดี เอฟ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบก็เป็นสามร้อยนั่นเองนะตัดทอนศูนย์อีกครับศูนย์ตัดศูนย์เหลือสิบแปดกับสามสิบ หก สามสิบแปด หก ห้า สามสิบตัดทอนได้อย่างนี้นะครับแก้สมการเหลือ ดี อี ตัวเดียวครับนำสองร้อยขึ้นไปคูณกับเศษสามส่วนห้าเลยครับห้าตัดสองร้อยได้สี่สิบ สี่สิบคูณสามได้หนึ่งร้อยยี่สิบสรุป ดี อี ก็จะมีความยาวเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองต่อไปนะครับเราไปพิจารณาหาสามเหลี่ยม เอ ดี อี คล้ายกับสามเหลี่ยม เอ บี อี โทษนะครับสามเหลี่ยม เอ ดี อี คล้ายกับสามเหลี่ยม เอ บี ซี ครับคือรูปกลางกับรูปเล็กครับคราวนี้เพื่อที่จะไปหา ซี อี ช่องว่างตรงนั้นเพราะเราได้ บี ซี ไปแล้วนะครับ บี ซี เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ที่หามาได้ครับอ่า บี ซี เป็นแปดสิบ ดี อี เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบครับที่เราหาเมื่อสักครู่ได้แล้วเราจะไปหา ซี อี นะครับ จากสามเหลี่ยม เอ ดี อี คล้ายกับสามเหลี่ยม เอ บี ซี ครับคล้ายๆกันก่อนครับรูปแรกครับแปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเห็นไหมครับแต่ตอนนี้เราต้องการ ซี อี ใช่ไหมครับ เราก็ดูด้าน เอ อี เลยครับรูปใหญ่เป็น เอ อี ใช่ไหมครับ เอ อี อยู่ในรูปใหญ่รูปเล็กครับก็คือครับสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบนั่นเอง เอ ซี เห็นไหมครับ A เอ อี ส่วนด้วย เอ ซี คืออัตราส่วนของด้านที่สมในกันนั่นเอง คือรูปใหญ่ เอ อี นะครับรูปเล็กคือ เอ ซี นี่คือด้านที่สมในกันครับ เอ อี กับ เอ ซี เรียบร้อยแล้วครับเอารูปใหญ่ขึ้นก่อนนะครับไปดูฝั่ง เอ ดี ครับ เอ ดี ก็อยู่รูปใหญ่ใช่ไหมครับเพราะ เอ ดี อี เอ ดี รูปใหญ่คือเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบบวกหกสิบก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบรูปเล็กเท่าไหร่ครับรูปเล็กก็หนึ่งร้อยยี่สิบครับ เอ บี เห็นชัดนะครับศูนย์ตัดศูนย์อีกหก สาม สิบแปด หก สอง สิบสอง เห็นชัดนะครับสังเกตดูว่า เอ อี ส่วนหนึ่งร้อยสี่สิบเท่ากับสามส่วนสอง ดูตัวหารครับ สองทำไงถึงเป็นสี่ร้อยสี่สิบก็เจ็ดคูณเจ็ดสิบคูณนั่นเองทั้งเศษและส่วนเจ็ดสิบคูณสองก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเพราะเจ็ดสิบคูณสามก็ได้อะไรครับสองร้อยสิบเห็นไหมครับ เอ อี ก็เป็นสองร้อยสิบเพราะฉะนั้น เอ ซี เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ ซี อี เอ อี ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบ นั่นเองครับ ชัดเจนนะครับ เพราะ เอ อี เมื่อกี้คำนวณได้ สองร้อยสิบ หรือจะคำนวณจากตรงนี้เลยครับ สมการ เอ อี ส่วน หนึ่งร้อยสี่สิบ เท่ากับเศษสามส่วนสอง ก็นำหนึ่งร้อยสี่สิบ ไปคูณกับเศษสามส่วนสอง เอาสองตัดหนึ่งร้อยสี่สิบ เห็นไหมครับ ที่ได้ เจ็ดสิบ เมื่อกี้นี่ครับทำไมถึงได้ เจ็ดสิบ ก็ เจ็ดสิบ คูณสาม อย่างที่บอกนะครับ ก็เป็น สองร้อยสิบ สรุป เอ อี ก็จะได้ สองร้อยสิบ แต่โจทย์ต้องการ ซี อี นะครับ สรุป ซี อี ก็จะได้ เจ็ดสิบ ครับ เพราะ เจ็ดสิบ ไปรวมกัน หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้ สองร้อยสิบ หรือจะบอกว่า สองร้อยสิบ ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหลือ เจ็ดสิบ นั่นเอง ชัดเจนนะครับ ครับ ก็จะได้ ซี อี เป็น เจ็ดสิบ อย่างที่กล่าวไว้แล้วนะครับ ครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็คือเราจะไปหา อี จี จากแผนภาพเห็นไหมครับ ด้านที่เหลือคือ อี จี ก็จะไปดูสามเหลี่ยม เอ เอฟ จี ครับ เอ เอฟ จี รูปใหญ่เลยครับ เพราะจะหาความยาว เอ จี นั่นเองนะครับ เอ เอฟ จี คล้ายกับสามเหลี่ยม เอ บี ซี เลยครับ เพราะ เอ บี ซี เรารู้หมดทุกตัว หรือจะเอาสามเหลี่ยม เอ ดี อี ก็ได้ แต่ตอนนี้เอาสามเหลี่ยม เอ บี ซี ดีกว่า เพราะตัวเลขมันน้อยกว่านั่นเองนะครับ ไปพิจารณาในหน้าต่อไปเลยนะครับ ครับ จากรูปภาพนะครับ ถนน เอ เอฟ จี มีถนน บี ซี ขนานกับ เอ เอฟ จี และ ดี อี ขนานกันกับ เอ เอฟ จี นะครับ ความยาว เอ ซี หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ บี หนึ่งร้อยยี่สิบ บี ดี หกสิบ ดี เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ จี สองร้อย และหามาแล้ว บี ซี เป็น แปดสิบ และเจ้า ดี อี เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ และ ซี อี หาได้เป็น เจ็ดสิบ ความยาวหน่วยกำหนดไว้เป็นเมตรนะครับ ต่อไปเราจะไปหา อี จี E อี จี ก็อยู่ในด้านของ เอ จี นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราไปพิจารณาสามเหลี่ยม เอ เอฟ จี คล้ายกับสามเหลี่ยม เอ บี ซี ครับ ก็ยกขึ้นมาก่อนเลยครับ เอ จี ก็สมในกับ เอ ซี เห็นไหมครับ ก็นำ เอ จี ส่วนด้วย เอ ซี รูปใหญ่หารด้วยรูปเล็กครับ คราวนี้มาดูฝั่ง เอฟ จี ครับ เอฟ จี ครับรูปใหญ่ หารหารด้วยรูปเล็กคือใครครับ บี ซี นั่นเองครับ ก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ เอ ซี ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอฟ จี ก็คือเท่าไหร่ครับ สองร้อย บี ซี ก็คือ แปดสิบ ตัดทอนเลยครับ สองร้อย กับ แปดสิบ ตัดศูนย์ก่อน เหลือ ยี่สิบ กับ แปด เอา สี่ ตัด สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ สอง เป็น แปด อย่างนี้ สรุป เอ จี ก็นำ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ ขึ้นไปคูณกับเศษห้าส่วนสอง สอง ตัด หนึ่งร้อยสี่สิบ สอง เจ็ดสิบสี่ ได้ เจ็ดสิบ คูณห้า ก็ตอบ สามร้อยห้าสิบ ครับ สรุป เอ จี ได้ สามร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เจ้า เอ อี เอาไปแล้ว สองร้อยสิบ ใช่ไหมครับ ก็ไปหักออกจาก สามร้อยห้าสิบ ครับ เหลือเท่าไหร่ครับ ครับคำตอบที่ได้ก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ชัดเจนนะครับ สองร้อยสิบ อย่างที่บอกก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ กับ เจ็ดสิบ นั่นเองรวมกัน หักออกจาก สามร้อยห้าสิบ เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบ สรุปด้าน อี จี ที่ต้องการก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ ก็จะได้ความยาวถนนตามที่เขาต้องการทุกด้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ฟังมาถึงตอนนี้ก็คงจะคุ้นเคยกับ การหานะครับอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับอย่าลืมนะครับนำอัตราส่วนที่คล้ายที่สมในกันนะอัตราส่วนนั้นต้องด้านที่สมในกันมา เขียนในรูปอัตราส่วนนะครับนำนำด้านที่สมในกันมาเขียนในรูปอัตราส่วนให้เท่ากันนั่นเองแล้วก็แก้สมการนะครับชัดเจนครับ ครับในข้อต่อไปนะครับเป็นข้อที่แปดข้อสุดท้ายนะครับในแบบฝึกหัดคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในข้อแปดแดนบอกกับนายว่าฉันเคยวัดความสูงของโคมไฟได้โดยไม่ต้องวัดความสูงโดยตรงก็ได้ก็บอกเพียงแต่นำเชือกที่มีอยู่ในรถซึ่งยาวหกเมตรมีเชือกยาวหกเมตรนะครับไปผูกกับโคนเสาของโคมไฟโดยปลายเชือกที่ผูกกับโคนเสาไฟยาวสี่สิบเมตรในก็หมายความว่าในหกเมตรนั้นจะหายไปแล้วสี่สิบเซนติเมตรนั่นเองครับเหลืออะไรครับหกเมตรก็คือหกร้อยใช่ไหมครับหกร้อยเมตรก็จะหักออกสี่สิบเซนก็เหลือห้าร้อยหกสิบเซนติเมตรนั่นเองชัดเจนนะครับเพราะเชือกที่เขาใช้ก็จะเหลืออยู่แค่ห้าร้อยหกสิบเซนติเมตรทีนี้ใช้มือจับปลายเชือกแล้วเดินถอยหลังออกจาก เสาไฟนั้นมาจนเชือกตึง ให้ปลายเชือกอยู่ในระดับสายตาครับ ก็ดึงมาในแนวระดับสายตาเลยนะครับมือขวาครับถือไม้บรรทัดยาวสามสิบเซนติเมตร ในแนวตั้ง ให้ปลาย ด้านล่างของไม้บรรทัดอยู่ที่แนวเส้นเชือกปรับระยะเลื่อน ไม้บรรทัดเข้าหรือออกตามแนวเชือกนะครับตามแนวเส้นเชือกจนมองเห็นปลายไม้บรรทัดด้านบนอยู่แนวเดียวกันกับยอดโคมไฟนะครับ จากโจทย์นะครับเราก็จะไปพิจารณาเป็นรูปภาพนะครับเพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดเจน แล้วก็กำหนด ความยาวลงไปในรูปภาพนะครับว่ายาวเท่าไหร่ครับไปดูเลยครับ ครับ แล้ววัดระยะจากปลายเชือกด้านที่ติดกับตาถึงปลายไม้บรรทัดได้สี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ โดยวิธีการนี้ก็จะหาความสูงของโคมไฟได้ท่านไหนหาความสูงของโคมไฟตามที่แดนบอก จะได้โคมไฟสูงประมาณกี่เมตรค่อยหาโดยประมาณนะครับเรามาพิจารณาเลยนะครับนี่คือเสาไฟนะครับ ก็จะมียอดที่หลอดไฟนี่ก็คือเชือกนะครับหกเมตรที่เขาใช้วัดกับโคนเสาแต่เขามัดกับโคนเสาไปแล้วเท่าไหร่ครับเสียไปแล้วสี่สิบเซนนะครับหกเมตรก็จะเหลือเท่าไหร่ครับหกเมตรก็จะเหลืออยู่ หกเมตรคิดเป็นหกร้อยเซนก่อนนะครับหักออกสี่สิบเซนนั่นเองใช่ไหมครับก็จะเหลือความยาวนะครับ เอ บี ตรงนี้ครับคือเชือกของเขาที่ที่เขาดึงมานะครับเพราะนั้นก็คือห้าร้อยหกสิบเซนชัดเจนนะครับว่าห้าร้อยหกสิบเซนนี้มาจากไหนมาจากเชือกหกเมตรก็คือหกร้อยเซนติเมตรทีนี้มันหักออกจากมุมไปผูกไว้กับโคนเสาตรงนี้ไงครับโคนเสาที่จุด A นั้นสี่สิบเซนไปแล้วนะครับแล้วจะ อี เอฟ คือไงครับ อี เอฟ ก็คือความยาวไม้บรรทัดไงครับความยาวไม้บรรทัดนี่ยาวเท่าไหร่นะครับโจทย์กำหนดมาให้ที่เขาบอกสามสิบเซนนะครับไม้บรรทัดตรงนี้เขาจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับเพื่อให้ปลายไม้บรรทัดด้านบนที่จุด F น่ะจากจุดสายตา B นั้นมองเห็นยอดเสาไฟที่จุด C พอดีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเลื่อนเข้าเลื่อนออกแล้วเขาจะได้ สายตามองผ่าน ปลายไม้บรรทัดที่จุด F และเห็นยอดเสาไฟนั้นเขาจะมีระยะห่างจากปลายไม้บรรทัดสี่สิบห้าเซนติเมตรอย่างนี้ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้า บี อี สี่สิบห้า เซนติเมตร บี เอฟ ก็ต้องเป็น สี่สิบห้า เพราะทำไมครับเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองใช่ไหมครับเพราะว่า ฐานนี่ครับจุด B เป็นยอด อี เอฟ เป็นฐานฐานเรื่องยาวเท่าๆกันนั่นเองครับไปพิจารณาเลยนะครับ เราจะพบว่าสามเหลี่ยมรูปใหญ่ของเราคือสามเหลี่ยม เอ บี ซี ครับคล้ายกับสามเหลี่ยมรูปเล็กคือใครครับสามเหลี่ยม อี เอฟ บี หรือ อี บี เอฟ นั่นเองชัดเจนนะครับดูให้เห็นสามเหลี่ยมสองรูปนะครับทีนี้ด้านไหนครับที่เราต้องการจะหาครับ ก็คือด้าน เอ ซี ครับ เอ ซี อยู่ในรูปใหญ่ใช่ไหมครับเราก็นำ เอ ซี เลยครับสมในกับใครครับ เอ ซี ก็สมในกับ อี เอฟ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเอา เอ ซี ส่วนด้วย อี เอฟ เอารูปใหญ่หารด้วยรูปเล็กนั่นเองทีนี้รูปใหญ่ของเราคือใครครับห้าร้อยหกสิบไงครับ เอ บี เอ บี ก็จะหารด้วย อี บี ชัดเจนนะครับแทนค่าลงไปเลยนะครับ เอ ซี ส่วนด้วย อี เอฟ อี เอฟ เป็นสามสิบครับ ทีนี้สามสิบเซนติเมตรตรงนี้หน่วยทุกหน่วยเป็นเซนหมดแล้วนะครับมันเราไม่ต้องไปปรับนะครับเพราะเราปรับ เอ บี เชือกที่ตอนต้นมันหกเมตรหักออกไปสี่สิบเซนเหลือห้าร้อยหกสิบเซนนั่นเองครับชัดเจนนะครับ เอ บี เท่าไหร่นะครับห้าร้อยหกสิบเซนติเมตรครับส่วนที่ อี บี อี บี ก็สี่สิบห้าเซนชัดเจนนะครับ ตัดทอนกันเลยนะครับ เอาห้าตัด ห้าตัดห้าร้อยหกสิบเหลือห้าหนึ่ง ห้า ห้าหนึ่ง ห้า สองเป็นสิบได้หนึ่งหนึ่งสอง ห้าตัดสี่ห้าเหลือเก้าจากนั้น เอ ซี ครับเราก็กำจัดสามสิบโดยคูณตลอดทั้งทางซ้ายและทางขวาครับเพราะ เอ ซี ก็ได้สามสิบคูณกับหนึ่งหนึ่งสองส่วนด้วยเก้าทีนี้วิธีการหารนะครับอยากให้เอาสามตัดก่อนสามตัดสามสิบกับสามตัดเก้าเห็นไหมฮะ ก็จะเหลือสาม หนึ่งเป็นสาม สาม ศูนย์ได้ศูนย์ได้สิบส่วนเท่าไหร่ครับสามตัดเก้าเหลือสาม ก็สิบส่วนสามเราเอาสามไปหารแค่หนึ่งหนึ่งสองก่อนนะครับหารได้เท่าไหร่แล้วค่อยคูณด้วยสิบนั่นเองผลลัพธ์ที่ได้เป็น สามร้อยเจ็ดสิบสามจุดสามสาม ครับวัดค่าโดยประมาณก็คือสามร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรนั่นเองนะครับสามร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรก็ประมาณเท่าไหร่ครับสามร้อยเจ็ดสิบ เซนนั่นเองเอาเป็นตัวเลขกลมๆนะครับเพราะสรุปแล้วนะครับโคมไฟก็จะสูงสามร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรโดยประมาณทำเป็นเมตรเอาร้อยหารครับก็ได้สองตำแหน่งครับเป็น สามจุดเจ็ดศูนย์ เมตรสรุปเสาไฟก็จะสูงเป็นความยาว สามจุดเจ็ดศูนย์ เมตรนะครับเพราะหน่วยความยาวนะครับของของความสูงนะครับก็จะวัดกันที่เมตรอย่าลืมปรับเซนเป็นเมตรในตอนท้ายด้วยนะครับครับในวันนี้น้องๆม สาม ก็คงจะชัดเจนนะครับในการแก้โจทย์ปัญหาในเรื่องของรูปสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ เมื่อเราเห็นโจทย์ปัญหาเป็นข้อความนะครับเราก็ทำไมครับ ปรับมาเป็นรูปภาพและมองรูปภาพให้เป็นสามเหลี่ยมสองรูปนะครับที่คล้ายกันให้ได้นะครับว่าตรงไหนมันสมในกันด้านไหนสมในกันก็มาเขียนเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันและดำเนินการแก้สมการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ครับ ก็ขอฝากนะครับสำหรับน้องๆที่ชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของเราด้วยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับและสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อๆไปครับ ครับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับขอฝากคำคมไว้คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับการลงมือทำก็คือการฝึกทักษะขีดขีดเขียนเขียนนะครับทำร่องรอยที่เกิดจากความคิดของเราให้มันชัดเจนนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะ ได้ตามสโลแกนที่บอกไว้นะครับคิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับก็สามารถกดเลือกดูเรื่องต่อไปนะครับคือ เอ็ม สาม ที หนึ่ง ก็คือม สาม เทอมที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ในบทที่สี่ก็คือ P สี่ ตอนที่เจ็ดนั่นเองนะครับในคลิปวิดีโอด้านล่างนี้หรือคลิปที่สนใจครับ